รีวิวงานแกะกล่องนะครับ เป็นวิทยุยี่ห้อ Toshiba โมเดล TY-JR50 นะครับ สีเหลืองนะฮะ ตัวนี้เป็นเขียนว่าไฟร้อย แต่ว่า เดี๋ยวผมจะหาหม้อแปลงไฟ DC 220 โวลต์แถมให้นะครับ ตัวเครื่องเป็นสภาพใหม่นะฮะ แกะกล่องเลยนะครับ For use in Japan only นะฮะ Splash proof นะฮะ กันน้ำกันละอองน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ แกะกล่องในภายในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีคู่มือนะฮะ มีคู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ อันนี้คืองานแกะกล่อง แล้วก็ภายในก็จะมีหม้อแปลง หม้อแปลงตัวนี้เป็นหม้อแปลงไฟบ้านเรานะฮะ อันนี้ผมหามาให้เรียบร้อย เป็นไฟ 9 โวลต์นะ มีมก.นะครับ นะฮะ ก็จะใช้ตัวนี้จะมีเจนด้วยนะครับ นะฮะ แล้วก็ใช้ถ่านได้นะครับ ถ่าน เป็นถ่าน 3 ก้อนนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่าน 3 ก้อน เป็นถ่าน 3A นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลองนะ ใช้ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าของมันใหม่นะฮะ ทุกอย่างใหม่เอี่ยมนะครับ เจน เดี๋ยว test เจนโดยการเปิดไฟฉายนะฮะ เจนใช้ได้นะครับ นะครับ จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวเปิดเจนเปิดวิทยุได้ปกตินะครับ ใช้เจน จะต้องหมุนนานนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมเทสด้วยการใช้หม้อแปลงนะครับ ตัวเครื่องเป็นตัวเครื่องกันน้ำนะ กันละอองน้ำนะฮะ มีที่จ่ายไฟนะครับ จ่ายไฟข้างนอกนะฮะ ตัวนี้เป็น USB น่าจะเป็น line out ไฟนะครับ สำหรับเวลาฉุกเฉินนะครับ มีหูฟังแล้วก็ช่องเสียบไฟ DC มีที่ปิดกันน้ำเรียบร้อยนะครับ เครื่องสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ ของใหม่นะฮะ นะครับ USB นี่น่าจะเป็นตัวจ่ายไฟที่ไปไว้จ่ายโทรศัพท์เวลาฉุกเฉินนะครับ เดี๋ยวผมเทสโดยการใช้หม้อแปลงนะฮะ หม้อแปลงเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ <coughs> เป็นหม้อแปลง 9 โวลต์ เปิดออกมาตรงนี้แล้วก็เสียบตรงนี้นะฮะ เปิดปิดวิทยุก็คือดันขึ้นตรงนี้นะครับ
In a local market, or even a traditional shophouse.
เปลี่ยนคลื่นก็ตรงนี้ AM นี่ AM นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไฟไซเรน นะครับ เอาไว้ เวลาฉุกเฉินนะฮะ อันนี้ FM นะครับ ใช้ถ่านจะสะดวกกว่านะ แต่ว่าอย่างน้อยก็มีหม้อแปลงแถมไปให้เวลาใช้ที่บ้านนะครับ อันนี้วอลลุ่มนะ ด้านล่าง ด้านบนจะเป็นตัวจูน ตัวนี้จะเป็นคลื่นสั้นนะ
อัน
รับได้ประมาณ 92.5 เมกะเฮิรตซ์ประมาณนี้
เป็นบ่อเกิดของ
และความใจ
นะฮะ
เด็กและเยาวชน
คลื่นว่าเรานะครับ
ต้องได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ
สถานะไฟทุกอย่างติดปกตินะครับ
ในการดำเนิน
เสียงดีนะฮะ สีเหลืองสวยสภาพของใหม่นะฮะ
ด้วยค่ะ พรรคเพื่อไทยของดิฉันได้เข้าร่วมผลักดันแก้ไขปัญหามล
เวลาปิดเครื่องก็ปิดตรงนี้นะครับ ไฟก็จะมีกระพริบ นะฮะ เป็น LED นะครับ งานยกกล่องของใหม่นะฮะ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ มีสายคล้องแขนให้ด้วยนะฮะ